ค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้หลังจากที่พี่เพ็ญเก็บมันเทศเมื่อวานเนาะ เป็นมันที่ตัดยอดนะคะ วันนี้พี่เพ็ญก็ได้มาทำการล้างมันเทศกัน เนี่ยค่ะ มันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูหัวขี้เหร่ก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ กว่าจะคัดหัวมันไปให้ลูกค้าได้รับประทานได้นะคะ ว่ามันยากอะค่ะ นี่เห็นไหม ต้องล้างต้องมานั่งคัดเป็นหัวหัวเลยค่ะ ก็ลูกค้าชอบต่อพี่เพ็ญจังเลยทั้งที่พี่เพ็ญทำมันเกือบจะอินทรีย์ 100% ให้ทานเนาะ ก็อยากให้รู้อะค่ะว่ามันปลอดภัยก็ซื้อพี่เพ็ญเถอะไม่ต้องต่อหรอก ก็ดูดิกว่าจะได้แต่ละ อะไรนะแค่อะไรนะแต่ละหัวต้องมาคัดมาล้าง เนี่ยค่ะ มันไม่ 100% นะคะ ยิ่งเป็นแปลงที่ตัดยอดด้วยแล้วก็ยิ่งยากเลย ตัวนี้เราก็กำลังล้างกันอยู่นะคะ เห็นไหม น้ำขุ่นๆเก่าๆเนี่ยล้างกว่าจะได้ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวเรามาคัดอีกค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ 100% นะคะ ตัวนี้ พี่เพ็ญต้องมานั่งคัดอีกมาเลือกอีก เนี่ยค่ะ เนี่ย มีแมงมีอะไรอยู่ เนี่ยค่ะ อันไหนสวยก็สวย เนี่ย ก็ต้องมานั่งคัดอีก ก็หลายขั้นตอนอ่ะค่ะกว่าจะเป็นมันอ่ะ กว่าจะออกมาเป็นมันเทศที่เห็นที่ไปตั้งขายเนาะ ต้องมาขุดมาล้างมาคัดอะค่ะ เนี่ยมานั่งล้างอย่างนี้เลยค่ะ นี่ก็ใช้น้ำประปา ล้าง เนี่ยค่ะ กว่าจะได้แต่ละหัว เราใส่ใจมากเลยค่ะ กว่าจะได้ล้างมือด้วยนะคะ ไม่ใช่ให้ไปล้างมือนะคะ ล้างด้วยมือด้วยค่ะ <laughs> คนล้างก็ตอนนี้ไม่ลืมตาแล้วค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็ยังคงขายปกติที่ราคา3 กิโล 100อ่ะนะคะ ถ้าเห็นก็อุดหนุนกันหน่อยค่ะ เกษตรกรปลูกเองขายเอง เนี่ยค่ะ ต้องมานั่งล้าง คือพูดง่ายๆมันทุกหัว ผ่านมือเราเกือบหมดเลยค่ะ <laughs> ไอหัวเสียก็อยู่ทางโน้นค่ะไม่ใช่หัวเสียหรอก มันก็เสีย <laughs> ก็คือเสียนั่นแหละ
70% ค่ะ
<laughs> ครึ่งต่อครึ่งเลยยิ่งกว่าครึ่งต่อครึ่งค่ะ60-70นั่นแหละค่ะ ก็เราก็ต้องไปคัดไปนึ่งดีแต่ที่ว่าพี่เป็นคือสามารถเอาไปแปรรูปได้ไปนึ่งอะไรได้ค่ะ ถ้าคนที่เขาทำเยอะๆเขาถึงใช้ยาเยอะไงคะเพราะว่าเขาจะเอามันแบบ 100% เลยเนาะ ส่วนพี่เพนก็จะประมาณนี้ค่ะ ไอ้ส่วนที่แมงลงก็พี่เพนจะเอาไปนึ่ง ไอ้ส่วนที่ดีพี่เพนก็ขายหัวก็แปรรูปหมุนเวียนไป ก็จะประมาณนี้ค่ะ พามาดูขั้นตอน หลังจากนี้ก็พอเสร็จแล้วพี่เพนก็ต้องไปนั่งคัดอีกเนาะคัดแยกไซส์แล้วก็ไปนั่งขายที่ตลาด
ตากสะเด็ดน้ำก่อน
ค่ะ
ว่าไงคะ
ถ้าใครสนใจยังไงก็ ทักมาได้เลยค่ะ ก็3 กิโล 100เหมือนเดิม ก็แวะเวียนมาหาเราได้ที่ตลาดเขียวอบจ.สุรินทร์และตลาดจีนมอนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ขอทำงานก่อนครับ สวัสดีครับ